คนเราเกิดมาที่แตกต่าง เป็นเพราะกรรมสรรสร้างอย่าสับสน ไม่ใช่ใครที่ไหนคอยบันดล แต่เป็นกรรมของทุกคนดลบันดาล แต่มีคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ว่าพระพรหมลิขิตชีวิตฉัน จึงรอคอยพระพรหมดลบันดาล ให้ชีวิตของเรานั้นจงโชคดี แล้วชีวิตไม่คิดแสวงหา มัวแต่คอยวาสนามาถึงที่ แล้วชีวิตก็ตกต่ำลงทุกที ไม่เข้าใจว่ากรรมนี้คอยสร้างตน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตามชาแนล อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง สี่สิ่งที่ทำเป็นประจำ แล้วชีวิตนี้ก็จะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ท่านผู้ฟังครับ คนเรานั้นเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ก็คงจะไม่มีใครที่ก็อยากจะยากจนอดอยาก ก็เชื่อว่าคนเราโดยมากนี้ก็คงจะอยากรวยกันทั้งนั้น ก็เพราะตั้งแต่เราเกิดขึ้นมานั้น ก็ต้องเริ่มจับจ่ายใช้สอยกันแล้ว ตอนเป็นเด็กก็อาศัยเงินของพ่อแม่ผู้ปกครอง พอโตมาทำงานหาเงินเองได้ ก็มีแต่รายจ่ายด้านต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วความรวยมันจะมาจากไหน หากว่าใครที่เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะที่ดี ร่ำรวยอยู่แล้วก็ดีไปครับ เพราะก็ทำเพียงแค่หาความรู้ เพื่อดำรงรักษาความรวยที่มีอยู่แต่เดิมให้มันดีขึ้น แต่สำหรับสามัญชนคนธรรมดาอย่างเราท่านทั้งหลาย ตั้งแต่ชนชั้นกลางตลอดถึงคนทั่วไปเล่าจะไขว่คว้าหาความรวยได้หรือไม่ หลายๆท่านก็คงจะสงสัยว่า คนรวยเขามีนิสัยแบบไหน ปฏิบัติตัวยังไง และนิสัยที่ผมจะได้นำเสนอต่อไปนี้ เมื่อเราท่านได้ทำเป็นประจำแล้ว ชีวิตนี้ก็มีโอกาสที่จะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือกับเขาได้เหมือนกันครับ ซึ่งในตอนแรกๆนั้นมันก็ต้องใช้ความพยายามมากพอสมควรครับ แต่ก็เชื่อเถอะครับว่ามันก็ไม่ยากเกินกว่าที่เราจะทำได้ และนิสัยที่จะทำให้รวยก็มีให้ได้พิจารณาดังต่อไปนี้ครับ นิสัยแรกในข้อที่หนึ่ง จำกัดการใช้เงินของเราเอง ซึ่งนิสัยที่เราควรฝึกไว้ ก็คือการจำกัดการใช้เงินในแต่ละเดือน หรือก็อาจจะจำกัดว่าวันนี้สามารถที่จะใช้เงินได้ ที่สำคัญนั้น ก็อย่าให้กระเป๋ามีเงินมากกว่าจำนวนที่กำหนดไว้ ก็เพื่อไม่ให้ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนั่นเองครับ ซึ่งก็ขอบอกเลยครับว่า ชีวิตนี้จะมีเงินใช้แบบไม่ขาดมือ หากว่าลำบากจริงก็ยังจะมีเงินสำรองไว้ใช้เสมอ เมื่อทำได้มันก็จะดีกับตัวเราและครอบครัวของเราแน่นอนครับ ข้อที่สอง แบ่งเงินออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ การเก็บออมประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด นี่ล่ะครับ ก็คือนิสัยที่จะทำให้รวยได้ แต่หากว่าใครที่ก็ไม่ค่อยใช้เงินมาก ก็สามารถที่จะแบ่งมาเก็บออมมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เช่นกันครับ ข้อที่สาม อย่าหมุนเงินสร้างหนี้ และนิสัยที่ทำให้รวยอย่างแท้จริงนั้น เราก็จะต้องไม่สร้างหนี้ ไม่หาเงินจากแหล่งอื่น เพื่อที่จะมาหมุนไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็จะไม่จบไม่สิ้นสักทีครับ และก็จะกลายเป็นว่าเราก็ต้องไปหาเงินมาเพื่อหมุนตลอดไปครับ และข้อสุดท้าย ข้อที่สี่ คิดก่อนทุกครั้งเมื่อจะใช้เงิน ซึ่งในข้อนี้มันก็มีความจำเป็นเป็นอย่างมากครับ เราจำเป็นจะต้องคิดก่อนว่า มันจำเป็นขนาดไหนกัน มันคุ้มไหม มันเป็นของฟุ่มเฟือยหรือเปล่า อย่าเห็นแก่ความอยากได้ ระงับกิเลสไปบ้างก็ดีครับ ไม่อย่างนั้นเงินมันก็จะหมดและก็จะลำบากเอาได้ครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมานำเสนอกันในอีกหัวข้อหนึ่ง ที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง อยากรวยต้องทำบุญด้วยอะไร ท่านผู้ฟังครับ และหัวข้อนี้ก็เป็นคำถาม ที่ว่าอยากจะรวยจะต้องทำบุญด้วยอะไร ก็ต้องขอเรียนให้ได้ทราบครับว่า ก่อนที่จะไปคิดเรื่องทำบุญยังไงให้รวย ก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของการทำบุญกันก่อนครับ ก็เพราะว่าการทำบุญให้ได้ผลบุญที่แท้จริง ก็จำจะต้องยึดหลักบริสุทธิ์สาม ซึ่งก็คือสิ่งที่ทำบุญจะต้องบริสุทธิ์เสียก่อนครับ เจตนาของคนที่ทำบุญก็จะต้องบริสุทธิ์ และบุคคลที่เราทำบุญด้วยก็จะต้องบริสุทธิ์เช่นกันครับ ก็จึงจะได้บุญได้รับอานิสงส์ผลบุญอย่างเต็มที่ เต็มเม็ดเต็มหน่วย และเป็นบุญใหญ่ เป็นกุศลที่แรง ซึ่งจริงๆแล้วการทำบุญนั้น มันก็ส่งผลกันตั้งแต่ชาตินี้แหละครับ แต่ทว่าในเรื่องที่ว่ามันจะมากหรือน้อย มันก็ขึ้นอยู่กับกรรมในอดีตชาติที่เราสั่งสมกันมา ว่ามันจะให้ผลเร็วหรือช้า ซึ่งเรื่องของความรวย ความจน มันก็เป็นส่วนหนึ่งของบุญทำกรรมแต่งของแต่ละบุคคลที่ก็ติดตัวกันมาด้วยเช่นกันครับ ฉะนั้นแล้ว ถ้าจะถามว่าการทำบุญในชาตินี้ ที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงฐานะการเงินของเราได้ หรือที่ทำแล้วจะเห็นผลทันทีในชาตินี้ ทำเช่นนั้นได้หรือไม่ คำตอบก็คือได้ครับ แต่ก็จะต้องขึ้นอยู่กับเส้นทางกรรมและวิธีการในการทำบุญด้วยครับ ซึ่งการทำบุญให้ได้บุญ มันก็คือการให้ที่บริสุทธิ์ โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ให้เพราะมีเมตตาอยากที่จะช่วยเหลือ ให้ผู้อื่นได้มีความสุขและพ้นทุกข์ ซึ่งก็เป็นการทำบุญที่ได้บุญมากครับ และก็จะได้บุญกลับมาอย่างแน่นอน แต่ทว่ากับการทำบุญด้วยการเก็งกำไร หรือหวังผลนั้น บุญนั้นมันก็ไม่ใช่บุญอันบริสุทธิ์อย่างแท้จริงครับ ก็อย่างเช่นว่าเราทำบุญโดยหวังให้ถูกหวย ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่มันจะได้บุญอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ซึ่งในเรื่องของการทำบุญทำให้รวยได้เร็วนั้น เท่าที่มีการบันทึกในพระไตรปิฎกก็มีอยู่ทางเดียวครับ ก็คือการทำบุญกับพระอรหันต์ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ ซึ่งก็คือการเข้าฌานที่ลึกถึงระดับเก้า ซึ่งต้องเป็นพระอรหันต์และพระอนาคามีผู้ได้สมาบัติแปดก็จึงจะสามารถเข้าได้ และก็ถือกันว่าผู้ที่ได้ถวายอาหารแด่พระสงฆ์ผู้ออกนิโรธสมาบัติมือแรก ก็จะได้รับอานิสงส์ในปัจจุบันทันตา ที่สำคัญก็จะต้องเป็นผู้ที่มีกำลังใจอย่างแก่กล้าในการที่จะทำบุญ โดยก็ต้องขอเน้นย้ำว่าจะต้องไม่ได้หวังผลตอบแทนหรือหวังที่จะรวย แต่ใจหวังอยากจะทำบุญเพียงอย่างเดียว ซึ่งตรงนี้ล่ะครับที่มันจะทำให้เกิดผลเร็ว ว่ากันว่าจะได้ผลบุญภายในเจ็ดวัน แต่ถ้าหากเส้นทางกรรมของเรา มันก็ไม่ได้เอื้อให้รวยกว่าเดิมได้ ผลบุญในตรงนี้มันก็จะส่งผลข้ามภพข้ามชาติแทน ซึ่งสรุปก็คือ อย่าไปหวังทำบุญเพราะจะรวย ยิ่งรวยได้เร็ว มันก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยครับ อย่าลืมว่าความรวยความจน มันก็ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมแต่เก่าก่อนด้วยครับ ก็ถ้ากรรมในอดีตออกแบบมาให้รวย ยังไงมันก็รวย แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงจังหวะที่วิบากกรรมเก่าออกแบบไว้ อย่างไรมันก็รวยไม่ได้ ถึงจะถูกหวย แต่ก็หายไปในพริบตาอยู่ดี ก็เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ถูกตระเตรียมไว้อย่างเหมาะสมแล้ว ถึงอย่างไรก็ตาม คนเราจะหาทรัพย์สมบัติได้ ก็ด้วยสติปัญญาและกำลังของตนครับ มันก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถมาการันตีได้ว่าเราจะรวยด้วยการพึ่งดวงพึ่งหวย รอโชคลาภวาสนามาถึงก่อน แต่หากว่าเรามีความขยันหมั่นเพียร มีสติปัญญาที่จะหาช่องทางในการหาทรัพย์ คำว่ารวยเราก็สามารถที่จะสร้างได้เองในชาตินี้อย่างแน่นอนครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ
และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจที่ผมจะนำมาให้ผู้ฟังได้ลองนำไปฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง เวลาเลือกคบใครให้ดูที่ศีลของเขาด้วย ท่านผู้ฟังครับ ก็มีคำกล่าวที่ว่า ในเวลาที่เราอยู่ใกล้กับคนแบบไหนนั้น เราก็จะเป็นคนแบบนั้น และคำกล่าวนี้ก็ใช่ว่าจะไม่มีมูลเหตุความจริงอยู่เลยครับ ก็ลองพิจารณาดูครับว่า หากว่าเราได้อยู่กับคนที่ใจกว้าง เราก็จะมีสังคมที่กว้างมากขึ้น หากว่าเราอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ดี เราก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้น หากว่าเราอยู่กับคนที่กล้าหาญ เราก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ก็เมื่อเราเลือกที่จะคบคนแบบไหน เราก็จะเป็นคนแบบนั้นครับ ลีเจียเฉิงเป็นเจ้าของธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคมและอสังหาริมทรัพย์แห่งเกาะฮ่องกง เธอก็ได้มาบอกเล่าประสบการณ์ตรงที่เจอมาจากคนขับรถคนเก่าของเขา ก็เมื่ออดีตนั้นที่คนขับรถคนโปรดของเขาก็ทำงานอย่างตั้งใจ ขับรถให้เขาตลอด สามสิบ ปี จนกระทั่งในวันหนึ่ง คนขับรถก็ได้มาขอลาออกจากงาน ฉะนั้นหลี่เจียเฉิงก็จึงได้มอบเช็คให้กับคนขับรถเป็นจำนวนเงินถึง สองล้านดอลลาร์ฮ่องกง ก็เพื่อที่จะให้คนขับรถได้มีเงินไปตั้งตัวในช่วงบั้นปลายของชีวิตของเขา ก็เป็นการตอบแทนที่เขาก็ทำงานด้วยความซื่อสัตย์มาตลอด แต่ทว่าคนขับรถนั้นก็กลับได้ปฏิเสธเงินที่หลี่เจียเฉิงมอบให้ พร้อมกับบอกว่าขอบคุณมากครับ แต่ผมไม่อยากได้เพิ่มแล้ว ก็เพราะท่านได้ให้เงินผมมามากแล้วตั้ง ยี่สิบ ล้าน เมื่อตอนผมทำงานอยู่กับท่าน หลี่เจียเฉิงเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกสงสัยเป็นอย่างมาก ก็เพราะว่าค่าจ้างเดือนละ สองหมื่น ถึงจะทำงานมานานถึง สามสิบ ปี ก็คงจะไม่มีทางถึง ยี่สิบ ล้านอย่างแน่นอน ด้วยความสงสัยนี้ก็จะได้ถามกับคนขับรถไปว่า ฉันไปให้ตอนไหนกันหรือ คนขับรถก็จึงได้พูดขึ้นทันทีว่า ก็ในทุกครั้งที่ท่านคุยโทรศัพท์อยู่กับโบรกเกอร์อยู่เบาะหลัง ผมก็ได้ฟังวิธีการหาเงินของท่าน พอท่านจะได้ลงทุนหรือซื้ออะไรแล้ว ผมก็จะนำเอาเงินเก็บก้อนเล็กๆของผมนี้ที่มีอยู่ไปซื้อตามท่าน ท่านซื้อหุ้นตัวไหน ผมก็ซื้อตามตลอด จนในทุกวันนี้เงินเหล่านั้นก็ได้เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ ล้าน ก็ต้องขอบคุณท่านมากๆจริงๆครับ ท่านผู้ฟังครับ และนี่แหละครับ ที่กล่าวว่าเมื่อเราอยู่ใกล้คนแบบไหน เราก็จะเป็นคนแบบนั้น ก็ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนขับรถธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่เมื่อเขาได้ใช้เวลาอยู่ใกล้ชิดกับนักธุรกิจมือดี เขาก็สามารถเรียนรู้ทีละเล็กทีละน้อย จนกลายเป็นนักธุรกิจได้เหมือนกับคนอื่นๆครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ